สบายดีทุกคน สบายดีตอนบ่ายพี่น้อง บ่าวน้ำมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้กำลังต่อเติมบ้าน เจ้าของบ้านเพิ่นมา มาอยู่บ่ ฮะ สบายดีป้าลุงนะแม่
สบายดีป้าลุง
เอา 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 เจสิเฮ็ดห้องนอนบ่อยู่นี่นะ หืม
ไก่
เสียงไก่ เจสิเฮ็ดห้องนอนบ่อยู่นี่นะ ฮะ บ่ เจสินอนห้องใด อุ้ย ระวังลูกส่วนนะ
เตะสวนเด้อ ตัวนี้นะเอาไว้เนี่ย
เจ้าสินอนห้องใด มันมีห้องนี้ แล้วก็ห้องใน แล้วก็ห้องหม่องบ่าวเอื้อนอน สินอนห้องในบ่ แล้วห้องนี้สิให้ไผนอนซะ ฮะ ให้พ่อ ให้พ่อนอน เจสิไปนอนห้องในบ่ อย่าเหยียบนะ จักหน่อยมันสิถืกตีนนะ มาฮอดก็เป็นมือก่อยปูนทันทีพี่น้อง
อ๋อ ไอ้เจียวเจียมตัวนู้นยันตี เอาเดี๋ยวเบิ่งเบาเขาก่อนนะ
พากันกินข้าวพี่น้องอยู่นอกพี้แหละ แต่ว่าบ่าวเอื้อนั้นบ่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าขึ้นไปรับบ่าวน้ำช่วงซุเพิ่นกินข้าวพอดี เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินฟ้าว นู่นนี่นั่นก็เลยจนบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง ก็ติดพี่น้อง เพราะว่ามัน คันเทคานมันผัดสูงโพด เทแบบ คือความหมายว่า มันหลายพี่น้อง คือแนวใด คือว่าหลาย หลายแบบ พี้ ฮูคานมันอยู่เทิงพี้ คันเทก็ต้องเทตั้งแต่พื้นพู้นมา มันก็เลยเฮ็ดให้อัน
บล็อกตัวเก่ามันบ่ติดไว้เจ็บ
เฮ็ดให้มันยาก
บ่ติด
ป๊อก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  นี่ใส่ไปรีวิวอันเฮือนให้ป้าลุงเบิ่งได้ไหม หืม โอ้ กินน้ำเขียว อันนี้ห้องไผนอน หืม อันนี้ก็ อมน้ำแข็ง ให้อีพ่อ อีพ่อคือนอนหลายห้องแท้ <laughs> ก็เดี๋ยวว่าสิให้น้องโต ว่าให้น้องโตนอน <laughs> ความหมายพี่น้อง โตนี้เพิ่นสิกั้นเป็นห้องนอนเนาะ แต่บ่ทันได้กั้นตอนนี้ดอก ยังบ่มีเงินที่จะกั้น โตนี้สิกั้นเป็นห้องนอนพี่น้อง แล้วโตนี้สิกั้นเป็นห้องครัว ก็คือห้องครัวกับโตนี้ก็สิเอาออก ฝาโตนี้เอาออกเบิดเลย ปะให้มันโล่งแบบนี้ โตนี้ก็โล่งหน้าห้องน้ำไปเลยเนาะ โตนี้ก็ติด ส่วนทางนี้ก็สิก่อออกเป็นบ่อนจอดรถ <coughs> ก็สิเป็นฮกๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง มันเพราะว่าพื้นที่มันกำลังก่อสร้างเนาะ มันก็เลยฮกจักหน่อย พวกข้าวของหลายอย่างหลายแนว อีหยังเฮาก็บ่ทันได้เก็บ เครื่องของบ่าวเอื้อก็ย้ายทีปอยู่ <laughs> พู้น เบิ่งแหน่ปลานะพี่น้อง ดังลืดลัดลืดลัดอยู่ ทางนี้จะเป็นทางจอดรถเนาะพี่น้อง นี่เด้ นี่จอดรถหยัง จอดรถกระบะคอยาว วาสนาข่อยเขาเจ้าค้นก้นออกมาเรียบร้อย โตนี้เพิ่นก็สิเทปูนพี่น้องนี่ เทโตหน้าบ้านนี่ ล็อกโตนี้ เทไปจนสุดเลย เพราะว่าให้มันบ่ให้หญ้าขึ้นเด้พี่น้อง กับเสาโตนี้เพิ่นก็สิแต่ง แต่งยังไงว่าติ ก็คือเอาปูนมาติดขึ้นโบกฉาบเนาะ จับกลีบบัว ก็สิเบิดอีกหลายบาทอยู่พี่น้อง ก็เกือบ ถือว่าคันถึงขนาดนี้นะเกือบแล้วอยู่เด้พี่น้องเนาะ เหลือแต่ตีฝ้ากับทาสีเท่านั้น ค่อยเฮ็ดไปคืออ้ายนี่แหละ อ้ายเพิ่นก็ค่อยเฮ็ด แต่ว่าอันนี้นะเพิ่นลางาน ลางานมาเฮ็ดเอง ส่วนบ่าวเอื้อน่ะจ้างพี่น้อง มันจั่งใดล่ะ เพราะว่าคันให้เขาอ้ายเฮ็ด เขาอ้ายเขาก็เฮ็ดงานเด้พี่น้อง ก็เลยให้ช่างเขาเจ้าเฮ็ดซะเนาะ โตนี้ก็นี่แหละ โซนบันไดเพิ่นมุงออกมา มันหวิดพี่น้อง แต่ว่าของบ่าวเอื้อนี่บ่น่าจะหวิดพี่น้อง เพราะว่าบันไดบ่าวเอื้อหลาย เจ็ดขั้น พู้น พี่น้อง อุบลราชธานีพู้นเด้อ ข้างหมากถั่วกะลมแฮงพี่น้องมื้อนี้ อิหยังจั่งว่าลมแท้ลมว่า ลมจน อัน ข้างหมากถั่วข่อยจนลงพี่น้อง เบิ่ง สิซูมให้เบิ่ง พู้น ลงจนเบิดเลย ตายว่ะ ต้นหมากหุ่งหมากเขือ ผ้าสแลม ต้นคูนกะจนง่าหัก โอ้ย บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ซอยอ้ายนี่แหละ ซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แล้วก็ก่อยปงก่อยปูนให้ ไสว่าสิก่อให้มันอันนั้นจ้ะเฮ้ย
ฮะ
ไสว่าสิจ่งให้มันเป็นฮู
อะไรจ่งเป็น
ดินบล็อกนั่น โตคือก่อคู่แนวนี้ <laughs> ช่างลืมคิดอีกแล้วนี่นะ
โอ้ ลืมเบิ่งมันลืมเสามันที่
มีแต่ว่าก่อคู่ ก่อคู่ คู่อยู่หากมัน บาดเพิ่นเอาแป้นมาใส่แล้ว โตนี้มันสิได้อันยับเข้ามาในพี้แหละ นี่มันจั่งถืก เออ ช่างลืม <laughs> เจ๊บอกว่าช่างลืมคิดบ่เจ๊ <laughs> บาดนี้เฮาเทคานแล้วก็หินมันก็ลงไปในนี่ แล้วมันก็แข็งเป๊กโลดแหละ เออ คักปานหยัง จะแม่นโตว่างนะ โตนะ โอ้ สิได้ติดเฮือนให้เอง
โย่ บ่ว่างแล้ว
จักยามใดสิว่างบ่
จักยามเฮือนมันเดือนพู้นแหละ
เป็นเดือนนั่นแหละ บ่ได้เอาง่ายปานใด
ของเฮานี่ยัง 2 เดือนปลาย 3 เดือน
จะติด
เตียพู้นแหละ
ทั้งติดทั้งสามนี่นะ
เออ
เออ
บ่ได้ง่าย
บ่ได้ง่าย
เตียคือว่าเฮ็ดของเจ๊คำเพื่อสิแล้ว
พู้นแหละ เฮ็ดของเจ๊คำแล้ว พู้นแหละ ของเฮาก็เพื่อสิหาเงินได้
จ้างคนเพิ่มแล้วเฮ็ด
ฮะ
เทบอกเทพื้นนี่ก็จ้างคน
เออ โอ้ย เฮายังบ่มีเงิน
ง่ายได้
เออ มันก็บ่ง่ายแหละ แต่ว่าเพิ่นว่า
เฮ็ดนี่ได้เฮ็ดไปแล้วมันไปบ่ได้เลยก็ป้าหยุดมือใหม่
ไวเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อย
ถ้าปูนแข็งอีก
ๆ
ก่อแล้วก็ทา
ทา เทคานทับ เทคานทาอีก
สิให้รถมันดันเข้าไปนี่นะ
ฮะ
ดิน
คน
คือดันได้บ่เนี่ย
ดันบ่ได้แล้ว
คันรถมันก็ดัน
คันบ่มาก โอ้ย มันสิบ่ถึงหลังคาบ่เฮ้ย
ยังแต่มันถึงหลังคาเนี่ย
บ่อุด
เนี่ย
ถ้าสมมุติว่ามันดันเข้า มันสิมาฮอดหลังคาพุ้นบ่รถนะ
พุ้นแหละ โอ้ย มันบ่ได้เนาะ
คน คน
รถน้อยมันมีสูงกว่านั้นบ่จ๊ะ
หลังคามันนั่นเด้ หลังคารถนั่น
หลังคารถนั่น รถดูด รถดันนั่น เออ ตั้งแต่มันดันเข้ามานี่มันก็ยังเกือบฮอด ตัวมันดันเข้ามานี่นะ
เอากระใส่ผู้ก้านใหญ่เลย หน้าว่านละตุ๋ย
เออ
กล้ามใหญ่
หาเขานั่งตุ๋ยแล้วมาซอย
กล้ามใหญ่
งานผู้เชี่ยวชาญตัดอิฐ
สองโลดพอบ่เฮ้ย
มันสิไปโพ
สามบ่
สามสี่
โอ้ย เฮ้ย เห็นว่าก็ได้ อยู่ในสามนั่นแล้ว เพราะข้อยยังสิไปค้นดินตอนนั้นมาอยู่ สั่นรถเจ้าสิเข้าแนวใด เออ <laughs> บัดนี้จักยามใดป้าลาวสิเอารถมาถม ถ่าอีกเฮิงเติบ หรือว่าช่วงนี้เฮาก็ขี่รถห้างไปก่อน
มันก็เอาเข้าทางในนั่นเด้
เข้าทางในก็ทางใด
ก็เอาแป้นกาดขึ้น
ขึ้นได้บ่ ได้บ่อูด
โอ้ ขนาดของเขาสูงกว่าหั้นเขายังเอาขึ้น
แรงขึ้นเยอะแล้วอากาศเนี่ย จู้มาหรอแรงขึ้น
ขี่ขึ้น อะไร
ทุบบ่
ไปแล้ว เออ
ทุบออกจากหนึ่ง เออ มาแต่บ้านได้หยังมาฝาก หือ อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เพราะว่านกกินเบิด ปูปลาหน้าน้ำ
ขัว แต่มันบ่มีผู้ขัว น้ำมันยังบ่แห้ง
เลยบ่ได้
เขากำลังประชุมกัน เขาสิลงมาแซง
แน่ ใส่ว่าอันสิเฮ็ดคลอง
เขาบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดซ้ำ
สิขอเฮ็ดคือเก่า เรียกเลยปลาเฮ็ด
เนาะ ไปทุกคน แล้วคอยติดตามคลิปหน้าเด้อทุกคน คลิปนี้ก็สิอำลาพาจากก่อนละกันเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายดีปะลุงนะแม่ ยิ้ม ยิ้มหล่อๆ <laughs> เจเจ
เยอะยิ้มเลยนะพี่
<laughs>